ยังไม่จบ เว้ยร้อนเลยเฮ้ย
แม่ถือหม้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แม่ถือหม้อ
พ่อถือมีด
แม่ถือหม้อพ่อถือมีดของเราวันนี้เราจะทำเมนูจากแบบร้านที่อยู่มายาวนานมากเราไม่เราไปขอสูตรเขามาแต่ว่าเราก็เกรงใจเขานิดนึงจะไปขอสูตรแบบน้ำเต้าเจี้ยวหรือน้ำอะไรของแบบหนังมันก็
อืม คือถ้า คือเขาอะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยง่ายมากจาก อี พี ที่แล้วทีมงานเราก็บอกทีมงานไปแล้วไงว่าขออะไรยากๆ
เออ
ทีมงานก็เลยจัดเลยครับผมไก่เหล้าแดงเมนูโด่งดังอยู่เอ่อกับเรือนเพชรมาห้าสิบปีนะ
ไก่เหล้าแดงก็ อยู่คู่เรือนเพชรมาตั้งแต่เริ่มแบบเริ่มต้นร้านเรือนเพชรเลย
เริ่มต้นร้านเลยและดังมากๆนะคือใครไปเรือนเพชรเนี่ยก็จะต้องกินไก่เหล้าแดงไม่นั้นก็ไก่น้ำปลา
เออใช่
เออแต่ไก่เหล้าแดงเนี่ยมันจะออกเค็มๆหวานๆส่วนไก่น้ำปลาเนี่ยมันจะออก
อืม หวานหวานเค็มเค็ม
เอออะไรประมาณนั้น
เอาเป็นว่าอร่อยอ่ะเคยไปถ่ายอร่อยเด็ดแล้วอร่อยก็เลยขอสูตรเขามา
ใช่
นี่นะมามาดูวิธีดีกว่าว่าทำเป็นยังไงทำเป็นยังไง
ทำเป็นยังไงทำกันยังไง
เออ
ชื่อโอ๊ตนะครับพงษ์ทัศน์เลิศธนพันธ์ครับเป็นเจ้าของร้านเรือนเพชรสุกี้ครับเปิดมาประมาณ ห้าสิบ กว่าปีแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด คือถ้าพูดถึง signature ของเรือนเพชรสุกี้แน่นอนว่าต้องเป็นสุกี้สูตรโบราณที่มีเต้าเจี้ยวกับน้ำจิ้มที่เป็นเต้าหู้ยี้เป็นส่วนประกอบหลักนะครับแต่ว่านอกจากสุกี้แล้วเนี่ยเราก็มีอาหารจีนอื่นๆอีกมากมายเลยที่เวลามาที่เรือนเพชรสุกี้ต้องสั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นอส่วนกระทะร้อนนะครับหรือว่าอีกอย่างนึงเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่คุณกายคุณกายกับฮารุมาทานแล้วรู้สึกชอบมากแล้ววันนั้นผมมีโอกาสได้พูดคุยด้วยนะครับก็คือเมนูน่องไก่เหล้าแดงก็ถือว่าวันนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษเนาะที่ทางรายการแม่ถือหม้อพ่อถือมีดนะครับมาที่เรือนเพชรสุกี้เราก็เลยอยากจะแนะนำเมนูเด็ดที่บอกไปเมื่อกี้นะครับลองแชร์สูตรแล้วก็ลองให้คุณกายกับคุณฮารุลองทำดูนะครับ ซอสตัวนี้ครับ base ของมันคือซอสมะเขือเทศใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่แบบชอบมะเขือเทศมากๆหรือว่าอยากจะได้รสเข้มข้นมากๆอะไรเงี้ยก็สามารถใส่เป็น tomato paste ก็จะได้รสชาติที่เข้มข้นขึ้นกว่าเดิมส่วนประกอบเพิ่มเติมที่ให้ความหวานเราก็ใส่เป็นน้ำผึ้ง มีใส่เหล้าเหล้าที่เราใช้เป็นเป็นเหล้าขาวธรรมดาแต่ว่าถ้าสมมติว่าเวลาเอาไปทำอะครับอยากจะใส่เหล้าแบบยี่ห้ออื่นก็ได้คืออยู่ที่ว่าเราชอบเหล้าแบบไหนมันก็จะให้กลิ่นเอกลักษณ์ของเหล้าตัวนั้นเนี่ยออกมาจากซอสตัวนี้ด้วยแล้วก็มีใส่เหล้าจีนเพื่อให้ให้กลิ่นหอม แล้วก็เติมน้ำนิดนึงเพื่อไม่ให้มันมันข้นเกินไปเพราะว่าเวลาเคี่ยวบนกระทะเนี่ยน้ำมันจะระเหยออกแล้วก็ปริมาณที่ที่เรากำลังทำให้ดูตัวนี้มันเป็นที่เล็กๆเพราะฉะนั้นมันสามารถกินกับน่องไก่ได้สักประมาณ สี่ห้า น่องคือจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นไก่ก็ได้นะคือจะเอาไปแบบผัดกับหมูหรือว่าเป็นปีกไก่หรือว่าผัดกับเนื้อได้หมดเลยครับแล้วก็แต่งรสเพิ่มเติมนิดหน่อยใส่เกลือนะครับใส่น้ำตาล ตัวนี้เป็นซอสพริกเป็นตัวให้รสชาติเพิ่มเติมคือจริงๆเราสามารถชิมรสชาติที่ชอบแล้วก็ค่อยๆเติมรสชาติให้มันเข้มข้นขึ้นได้ การทอดอาหารเนี่ยคือน้ำมันต้องร้อน คือปกติเราเราจะใช้ไฟไฟแรงก่อน พอเวลาร้อนได้ที่ละเราลดไฟลงมานิดนึงแล้วค่อยเอาอาหารลงไปทอด มันจะไม่อมน้ำมัน เมนูตัวนี้เราใช้ใช้เป็นน่องไก่น่องสะโพกทั้งน่อง สีข้างนอกที่เห็นนะมันคือสีผสมอาหารแต่งให้นิดหน่อยเพราะว่าให้มันดูดูสวยขึ้น เราใช้น้ำมันเป็นน้ำมันพืชธรรมดาเลยครับ แต่ว่าถ้าเราจะดูว่าไก่สุกหรือไม่สุกเนี่ยเราดูได้จากตอนที่มันอยู่ในกระทะ เวลาใส่ไปไก่มันจะจม แต่ทีเนี้ยพอสุกปุ๊บมันจะลอยขึ้นมานะครับเราก็รู้แล้วว่ามันสุกก็สามารถตักขึ้นได้เลย จากที่ดูในครัวเมื่อสักครู่นะครับก็คิดว่าสูตรไม่น่ายากเกินไปเนาะใช่ไหมครับก็เลยอยากจะลองให้คุณกายคุณฮารุครับลองนำสูตรตรงนี้ไปทำทานดูนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าอร่อยก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่คุณกายคุณฮารุเท่านั้นนะครับก็สำหรับผู้ชมทางบ้านท่านอื่นๆด้วยก็ลองเอาไปทำดูนะครับแต่ว่าถ้าทำแล้วยังไม่ถูกใจไม่อร่อยก็มาทานที่เรือนเพชรสุกี้นะครับ
แค่นี้
มา
โอเคไม่น่าจะยากอะไรมากมาย
เอาแต่เอาจริงๆนะเรือน
ยากน่าจะ
เรือนเพชรให้ให้ละเอียด
ละเอียดมาก
เพราะว่า
คือ
เพราะว่าบอกเลยว่าเขาบอกเป็นช้อนเลย
เป็นช้อน
เป็นช้อนโต๊ะช้อนอย่างนี้เลยอ่ะ
คืออาจจะไม่ได้บอกเป็นน้ำหนักแต่ก็เป็นช้อนก็ค่อนละเอียดมากแล้วอ่ะ
เออ ก็ใช้มาตรฐานอยู่แล้วเออ
เออเอางี้ไหมเราเอาสีผสมอาหารหมักไก่แล้วในระหว่างนั้นเรามาทำน้ำซอสกัน
ได้ได้
โอเคใส่สีผสมอาหารเข้าไป
สีส้มแดง
อ่าโอเคแล้วก็ถู
วู้
โอ้โห
นี่นะเราก็ใส่สีผสมอาหารเข้าไปแล้วทิ้งเอาไว้แป๊บหนึ่งแล้วระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำซอสแดงซอสเหล้านะเหล้าแดง
อ่า อ่า โอเค ซอสแดงของเราในระหว่างที่ฮารุล้างมือนะซอสมะเขือเทศสี่ช้อนโต๊ะ หนึ่งสองสาม
ไก่
สี่
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าหนูอะทำเธอดูดิ
อืม
เขาไม่ออก
น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ
แล้วก็เหล้าขาวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
อืมเกินนะเนี่ยเมาแน่เมาแน่
เหล้าจีนหนึ่งช้อนโต๊ะ อืมอันนี้ใช่อืมเหล้าจีน
นี่ฮาวนี่ฮาวนี่ฮาว
น้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะค่ะ
น้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะหนึ่งสองสาม
ปรุงด้วยเกลือน้ำตาลและน้ำมันหอยใช่
เกลือน้ำตาล
น้ำตาล และน้ำมันหอย
น้ำมันหอยเท่าไหร่อ่ะ
และต่อสุดท้ายซอสพริก
ซอสพริกหนึ่งช้อนโต๊ะใช่ไหม
ใช่อ่า แล้วหลังจากนั้นก็จุดไฟได้เลยเคี่ยวด้วยไฟกลาง
ก็ตั้งไฟไว้นะฮะ
นี่ไหม ไก่
ในระหว่างที่เราทำอันนี้นะเราก็สามารถที่จะตั้งเตาทอดไก่ได้แล้วนะฮะไฟแรงจัดนะเขาบอกใช่ไหม น่าจะได้แล้วนะ
อุ้ยมันน้อยไปไหมน้ำมันเหือดไปป้าพี่กาย
ได้แล้วได้แล้วเนี่ยอย่าอย่าให้มันระเหยเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินแล้วไม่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 เมาไม่เมานี่คือน้ำซอสของเรา
อืม
เมาไหม
อร่อยหมูเหมือนเหมือนเป๊ะเอาจริง
ไก่ได้อย่างเนี้ยเฮ้ย รอแล้วรอแล้วรอรอนี่รอแล้ว จุ่มมันลงไปอย่างงี้เออ จุ่มมันลงไปลงไป โว้ยร้อนเลยเฮ้ย ไม่เมาไม่เมา
ไม่มี กายรัชนนท์ไม่มีคำว่าเมาเข้าใจป่ะเออรอไก่ไปก่อน รอไป อีกสักพักเดี๋ยวรู้ไม่ได้เมา
มันเมื่อยมันเมื่อย พลาดแล้วเรา คือปกติเลือดเพชรเนี่ยเขาใส่น้ำมันเยอะพอสุกแล้วมันลอยใช่ไหมพอเราใส่น้ำมันน้อยก็เลยไม่มีทางรู้ได้ ไก่มันแดงพอมันแดงเราไม่รู้รู้อีกทีคือดำ ยังไม่สุกอีกเหรอเนี่ย
มา
วายของหนูยังไม่สุกขนาดนั้นเลยเฟล นี่นะฮะความหวังของหมู่บ้านอยู่ตรงนี้เลย
อันนี้คือไม่ได้ใช่ไหม
น่าถาม อืม
โอ้ยมาหนูอยากทำ
อย่ายุ่ง นี่ตะเกียหนูหั่นแล้วมันแบบแล้วมันไม่ทะลุใช่ไหมคืออย่างนี้เว้ยเราอ่ะไม่แม่น คือเราไม่ใช่แบบโปรที่ทำทุกวันแล้วก็โป๊ะโป๊ะโป๊ะได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทำอย่างนี้ได้
ว้าว
ไม่ใช่
มันลำเอียงหรือเปล่าจริงๆ ขอขอคอหนูนิดนึงเนาะเสร็จแล้ว
อ่า
หน้าตาต่างกันนิดหน่อย
ใช่ใช่คล้ายๆกันเลย
แต่ว่ารสชาติเองเหมือนกันอยู่แล้ว
อาจจะไม่ไม่เหมือนเพราะว่าไก่ของพี่กายมันจะฉ่ำกว่าเว้ย
หรอ
คือกรอบข้างนอกแล้วฉ่ำข้างในแต่ของหนูอ่ะด้วยความที่มันมันไม่สุกใช่ไหมแล้วเราเอาไปทอดใหม่อีกรอบหนึ่งข้างในมันจะค่อนข้างแบบแห้งน่าจะแบบรสชาติดีอ่ะ
เพราะว่าเราเราเราชิมซอสมันไปแล้วไงโอ้โห ดูดีบอกเลย
อืม นี่ อร่อยมาก
อืมอร่อยมาก
อร่อยมาก คือแบบกรอบนี่นี่นี่กินอันนี้ดูซิว่าต่างเปล่าอยากรู้
ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างมันอร่อยที่ซอส
ไปซื้อไก่ทอดมานะแล้วทำซอสนี้ไว้ที่บ้าน
ทำซอสเก็บเอาไว้เลยได้ไหม
อืมกินได้กับทุกอย่าง
อือ
คุณเรือนอร่อยจริงๆ ประสบความสำเร็จอีกแล้วโหขอบคุณเรือนเพชรมากๆเลยคือเขาบอกแบบทุกขั้นตอนจริงๆเลยนะน้ำซอสอ่ะสำคัญมากใช่เลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าทำยังไง
ไม่รู้ว่าทำยังไงแต่เคยแต่ไปกินนะนึกออกป่ะนี่คือวิธีทำ
อร่อยมากบอกเลยทำเอาไว้เลยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไปเรือนเพชรเนี่ยอย่าลืมสั่งเมนูนี้ที่สำคัญกินสุกี้เขาด้วย
โอ้สุกี้อร่อยมาก
สุกี้อร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยมาก ขอบคุณมากเลยนะคะเรือนเพชรเราแบบรู้สึกดีมากเราเป็นรายการเล็กๆแต่ไปขอสูตรจากเจ้าดังๆเจ้าแบบใหญ่ๆแล้วเขาใจดีกับเราเสมอ
แล้วพวกนี้ก็แจ๋วนะบ้าบอให้เรานะ
ใช่
เออจริงๆ
นะก็ยังไงก็ฝากไปอุดหนุนเรือนเพชรด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ทำเมนูนี้กินที่บ้านไปนะจ๊ะขอบคุณมากทุกการติดตามสำหรับรายการแม่ถือหม้อ
พ่อถือมีดฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ